ในช่องสมัยเกาะยาว
เอ้ยพี่น้องเอ้ยออกมาผ่าลมผ่าคลื่นอีกแล้ววันนี้ฝนก็ตกคลื่นก็ใหญ่เนี่ย <laughs> วิ่งเข้าบ้านกันหมดแล้วมาได้กินแล้ววันนี้เออ แลขึ้นขึ้นหน่วยหน่วยโน้พี่น้องเอ้ยมากันหมดแล้วคลื่นนะ เออขาวมาตั้งทะเลหมดแล้ว <laughs> เอ๊ทำมาหากินเนี่ยยามพายุยามลมแล้วยามเนี่ย ไงก็ต้อง อันเนี้ยเราออกมาได้ครึ่งทางเลี้ยวหัวโลบ้านแล้ว <laughs> อยู่มาได้แล้วขึ้นหน่วยหน่วยดู เรือก็โยกเยกโยนเย็นมาแล้วดิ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 ขึ้นขึ้นหน่วยหน่วยดู เรือโยกเยกโยนเย็นหมดแล้วเรือคนเกณฑ์มาแล้วเข้าบ้านแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว มืดมาหมดแล้วดู คนมืดมาหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้กินแล้ววันนี้ได้กินไงเด้อ โยนเย็นโยนเย็นมาแล้วโยกเยกโยนเย็นมาแล้วเรือไม่ได้กินแล้วขึ้นใหญ่ลมค้าง มาประมาณสักสองเมตรได้เลย <laughs> เออ เข้าบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว วันเนี้ย <laughs> เป็นมาได้สองวันแล้ว ลากแตกหมดแล้วดิ นี่กินไก่ทอดไก่ย่างอยู่เด้พี่น้องเอ้ยคืนยังไง <laughs> คลื่นใหญ่วันนี้คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่เอ้ย นอนกอดนั่งกอดเสาแล้ว มาได้กินแล้วสองวันแล้วมันเป็นยุเข้ามาโน่มืดทั้งหมดแล้ว มืดทั้งดุนเนียแล้ว <laughs> เออมาได้กินมาได้กินวันนี้พี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวโกนแข็งโกนแข็งโยกนี่แล้ววิ่งวิ่งเร็วก็ไม่ได้นะเนี่ย อืม วิ่งเร็วขึ้นตกเรือจมมันตายเลยแล้ว แล้วขึ้นหน่วยหน่วยขึ้นหน่วยหน่วยมาเนาะ มองก็ยังภูเขาหมดแล้วนะคืนนะ <laughs> เอ ขาวมาทั้งทะเลหมดแล้ว เออ ไม่ได้กินแล้ววันนี้เข้าบ้านแล้ว คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่วันนี้ลมก็มาคลื่นก็ใหญ่ประมาณ สองเมตรได้เนี่ย เรือโยกงี้โคนเคนโคนเคนหมดแล้ว กินแล้ว บ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ธรรมดาเนาะน้ำน้ำทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาลเวลาลมมามันก็หอบน้ำหอบอะไรมา เออแต่ธรรมดา วันไหนมันสงบค่อยออกมาทำมาหากินล้าง <laughs> ก็ขาวมาแล้วทะเลลมมันพา น้ำพาอะไรมามวนเป็นละโหหมดเลยเนี่ย <laughs> เออเรือเขาจะออกไปภูเก็ตก็โยกงี้โคนเคนหมดแล้วนู่น เออ โอ้เรือมันใหญ่มันไม่เบื่อนั่นเออเรือเล็กอย่างเราเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> อยู่ไม่รอดแล้วพี่น้องเอ้ยวันเนี้ย ไม่ได้ที่ถ่ายเบาๆแล้วบ้านวันเนี้ยไม่ได้ปลา เรือลำใหญ่เรือแพเฟอรี่ เออเขาจะไปภูเก็ตแล้ว ทางก็โยกเกมาแล้วแต่มันใหญ่ไม่เบื่อ ไปได้แต่ของเราเนี่ยไปไม่ได้แล้ว เรือหัวเข้าบ้านแล้ว เออ เรือเขามันลำใหญ่นั้นไปได้พาไปได้ แต่เรือจับปลาอย่างพวกเราไม่ได้แล้วคลื่นมัน มวนมาเป็น ละลอกละลอกมาแล้วดู เออ เอาปากล่องแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> ยืนอยู่ก็สิเบงติงตึงแล้วเนี่ย เออ เรือแพนั่นเขาใหญ่นั่นลำใหญ่ เออพาไปได้นู่นก็โยกงี้คนแคนหมดแล้วกัน เออ เอาเรือเล็ก คลื่นใหญ่ลมแข็งนี่ก็ไม่ได้แล้วเข้าบ้านแล้ว ไม่ได้แล้วเข้าตามหลังกันมาเป็นย่านหมดแล้วเออ เออถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้แล้ว ใหญ่แรงมาเนี่ยใหญ่แรงขึ้นมันใหญ่แรงแล้วพี่น้องเอ้ย เอออยู่มาติดแล้วคลื่นมันพาเรือโยนยินโยกงีกโยเยหมดแล้วเนี่ยเดินก็เดินไม่ได้แล้วเนี่ยเกาะลาวเดินแล้ว เออเนาะมามวนมาเป็นมวนหมดแล้วดู เลยหน่วยหน่วย เออคลื่น เออ พัดกันมาเป็นละโหมาแล้วเนาะ เออ ขอจบคลิปมาเพียงเท่านี้นะครับกด สมัยเกาะยาว <laughs> ช่อง ยูทูบ นะครับกดติดตามไปด้วย